ไข่ด้วยค่ะที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ไข่แดงนะ ไข่ปูนี่ นี่ ฉ่ำๆเยิ้มๆนะคะ กับปูม้าไข่นะคะนี่ ก็ไม่รู้ว่าไปนครปฐมจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ก็พยายามนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ กับเมนูปูม้านะคะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ จ้ะเมนูต่อไปจ้า หกไม่ได้โกหกนะนี่ มีไข่จริงๆนะ เพราะเราเลือกแล้วเราเลือกมา <laughs> ทำมาก
โอ้ดูไข่
อย่าแย่งกันนะ คนละสองชิ้นนะ <laughs>
ไม่เอาไปเลยไปลองปัก
พักไหน
เนี่ยตรงปักเปียก
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูม้าสดนะคะ บวกกุ้งสุกบวกไข่หมึกเอ้ยหมึกไข่นะคะ ไข่แมงดา กุ้งสดไอ้กั้งสุกนะคะ บวกไข่ปลาแล้วก็แซลมอนค่ะ จ้า จ้าสวัสดีค่ะ อยู่ร้านเจ๊หนึ่งนะคะ มาเปิดเมนูแรกกันเลยกับเมนูยกร้านเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ จ้ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ปูม้านะคะ เรามีทั้งสดทั้งสุกแต่ให้ลูกค้าเลือกเอาว่าจะเอาสดเอาสุกแต่มาตรฐานเราก็จะใส่เป็นสดให้ก่อนนะคะ
เนื้อใส่กิ๊ก
เนื้อสดมาก ตามด้วยกุ้งสดค่ะ อย่างที่สอง อย่างที่สามเราก็จะมีกุ้งสุกค่ะ
ทานได้ยันหัวนะ
ใช่ค่ะ
กุ้งนะเพราะว่าเส้นหลัง
เคี้ยวไปเลย กระเพาะขี้อะไรออกมาแล้วจ้ะ
ที่ที่หัวออกหมดแล้วนะ
จ้า
กุ้งมาทำช้าที่สุดแหละ นี่สังเกตนะครับนี่กุ้งสุกนะไม่มีเส้นดำเห็นไหม
อ่า อย่างที่สี่ค่ะ หมูยอค่ะ ห้ากั้งสุกค่ะ
นี่แข่งกับฝนนะเจ๊เนี่ย
กั้งสุกช่วงนี้หน้าฝนนะ
แข่งกับฝนแล้ว
ต้องขายแข่ง
แข่งกับลูกค้าด้วย
ต่อด้วยหอยแครงค่ะ อย่างที่หกค่ะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ หกค่ะ ก็คือมีปูม้า กุ้งสดกุ้งสุกนะคะ หมูยอหอยแครงนะคะ แล้วก็กั้งสุกแล้วนะคะ
ถ้าใส่กระท้อนเนี่ยลังมากเลยนะยกร้านกระท้อนนะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เคยมีคนสั่งนะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายกร้านใส่กระท้อนก็เพิ่มห้าสิบบาทนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ลูกละห้าสิบบาท แต่อันนี้ใส่เป็นผลไม้ผักรวมให้ค่ะ กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ใส่ทุกอย่างนี่แหละ กินอันไหนก็กินอันไหนไม่กินก็เกลี่ยทิ้งไปนะ <laughs>
ผมบอกว่าฝนจะมาเลยเจ๊หนึ่ง
กึมกึมเดี๋ยวออกเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวหุบเดี๋ยวเข้า
ไม่ได้ขายแข่งกับเวลานะเจ๊หนึ่ง ขายแข่งกับฝนนะ
ใส่มะขัดลูกใหญ่มากดู ผ่าซี่ไม่ได้ให้ดูเยอะนะคะเราก็ให้จำนวนลูกแหละแต่ว่า
ลูกมันใหญ่
ลูกเราได้นะลูกมันใหญ่ค่ะผ่าเพื่อให้ลูกค้าอ้าปากง่ายๆขึ้นนะคะ
จนกับน้องด้านข้างเลยนะครับน้องผู้หญิงนะ
<laughs> นี่หน้าตานะคะ โรยไปเลยค่ะหอมแดงค่ะโรยไปเลยค่ะแครอทค่ะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ฉ่ำๆไปแล้วค่ะ คิวล่าสุดเท่าไหร่สามสี่คิวได้ค่ะ
สามสี่คิวได้ ประมาณสามสี่คิวได้ครับ ไม่นานครับวันนี้
ต่อด้วยไข่เยี่ยวม้านะคะไข่เยี่ยวม้าอันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าเค็มนะคะ
เจ็ด
ไข่เยี่ยวม้าเค็ม ต่อด้วยไข่แดงเค็มนะคะ หมึกไข่ค่ะ ต่อด้วยไข่ปูนะคะ ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะมีไข่ปลาเดียวนะจ๊ะ แล้วก็ไข่แมงดาจ้า มาต่อด้วย
โอ้
ไข่ปลาจ้านี่ฉ่ำๆกันเลย แล้วก็มาปิดท้ายด้วยแซลมอนค่ะ
ตอนนี้สิบสิบสองอย่างแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะปิดท้ายด้วยแซลมอนค่ะถ้าใครไม่ทานอะไรสามารถบอกได้นะคะเดี๋ยวเจ๊แม่ค้าก็จะทดวัตถุดิบที่ ใกล้เคียงกันราคาเดียวกันให้ค่ะนี่ค่ะ
เที่ยวเลย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าพี่ไทยก่อนพี่ไทยมาใหม่อีกรอบนึงอ่าไทย
จ้า
อ่าเป็นหนึ่ง
เรียบร้อยค่ะกับเมนูยกร้านนะคะ ฉ่ำๆไปเลยค่ะ
ใส่ผักลงไป
จ้า แล้วก็เอาป้าย <laughs> ทานสองท่านนะคะคิดว่าหมดก็มาวัดกันค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้ไม่กินอะไรแล้วนะคะกินแต่ยำนะคะกับเบียร์คนละสามกระป๋องนะคะ <laughs> จะเรียบร้อยค่ะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างเลยนะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างเอาข้าวเหนียวไม่ต้องเอาเลยเอาแต่ข้าวเหนียวไก่ย่างไม่ต้องเดี๋ยวไม่หมด
เดี๋ยว
<laughs>
ยังไม่หยุดยัง
จ้า กับเมนูกุ้งสุกหมูยอนะคะนี่ นี่จ้ะ เรียบร้อยค่ะ
ระบบสีเขียวครับพี่ระบบข้างล่างจะมีสีเขียวบอกครับว่าเพิ่มได้ครับ
กุ้งสุกผลไม้รวมนะคะ
ใช่กุ้งสุกผลไม้รวมเป็นชุดเล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่มาคนเดียวหรือแบบอยากจะสั่งแบบย่อมยาวนะเจ๊หนึ่งนะ
ถ้ามาหลายคนแต่กินคนละเมนูไม่เหมือนกันนะคะล้าไม่ล้าอะไรอย่างนี้ค่ะ สามารถแยกแยกอ่าแยกสั่งได้
ตอนนี้ทำคิวที่สิบเอ็ด
แยกสั่งเมนูของตัวเองได้ค่ะ ใครกินอะไรก็สั่งตามนั้นเลย
ก็คนที่จะไปเซ็นทรัลศาลายาก็ดูเป็นการบ้านได้เลยนะ
ใช่ค่ะ มีค่ะกั้งสุกมีจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะ
คุณแม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ของเขาแซลมอน อ่ะเรียบร้อยค่ะ
จ้าต่อไปจ้ะ
รีบจัง เมนูต่อไปนะคะกับเมนูสี่ไข่นะคะ บวกผักรวมจ้า ป้าเขาสแกนปะ
แกนไปยัง
เขาจ่าย ไม่รู้อะฟิลป้าหมูยอไอ้ป้าแซลมอนน่ะเขาจ่ายตังค์แล้วใช่ไหม
คุณคุณนะครับประมาณอ่าสิบห้าทีได้เลยนะ
ป้าเสื้อชมพูอะ จ้ากับเมนูสี่ไข่นะคะนี่ไข่แรกคือหมึกไข่จ้า ต่อด้วยไข่แมงดาจ้า ไข่ปลาจ้า ไข่ปูจ้านี่ เรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่นะคะ ผักรวมจ้า
จ้า
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า นี่มาดูปูม้าไซส์ใหญ่กันนะคะนี่ฉ่ำๆเลย ไข่ด้วยค่ะที่สำคัญนะคะไม่ใช่ไข่แดงนะไข่ปูนี่
ต้องเอาไปดองอ่ะเจ๊หนึ่ง
เราได้ยินเสียงลูกค้าซีดนะคะยังไม่ทันได้กินนะคะซีดก่อนแล้ว <laughs> ซีดไข่ปูน่ากินไหมเยิ้มเลย วันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ สามสี่สามสี่ตัวโลค่ะ วันนี้สองถึงสามสี่ตัวโลได้สามไซส์เลย นี่ ฉ่ำๆเยิ้มๆนะคะ กับปูม้าไข่นะคะนี่ ก็ไม่รู้ว่าไปนครปฐมจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ก็พยายามนะคะ จะสรรหาไปให้นะ แต่จริงๆอยากจะเอาไซส์เดียวเนาะมันคิดง่ายค่ะ ขายง่าย เราไม่อยากเอาราคาเกินสองร้อยห้าสิบบาทไปเนาะ <coughs> บวกกุ้งสุกค่ะ นี่ฉ่ำๆกัน กุ้งมองเล็กไปเลยนะคะ <laughs> เจอไซส์ปูเข้าไป ใส่ผักก็รวมนะคะ ก็มีโพดม่วงไหลบัวจ้า
เดี๋ยวแม่ทำเองไม่เป็นไร
ไปไหนอะ
ไม่ไหว
เร็วๆเข้าไวๆลูกรีบ อย่าเดินเสื่องมาก มันไม่ค่อยฟื้นไข้เท่าไหร่
แต่โดนฝนนะหนูเลยเราเข้า ไม่ค่อยดูท่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ
นี่เรียบร้อยนะคะ กับเมนูปูม้านะคะ
หยิบมาให้ดูใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดูไข่ก่อน นี่ฉ่ำๆกัน
ยั่วยั่ว
ยั่วน้ำลายสำหรับเอฟซีนะ
ยั่วคนดูหน่อย
จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูม้าไข่นะคะ บวกกุ้งสุกค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ จ้ะเมนูต่อไปจ้า จ้ะเมนูต่อไปนะคะก็หมึกไข่ไข่ปลาไข่แมงดาจ้ะ อันนี้เป็นสามไข่ที่ลูกค้าเลือกเองเนาะ ว่าอยากกินไข่อะไรบ้างเนาะ โหไข่แน่นมาก หมึกไข่นะคะนี่ ไข่จริงไม่จกตานะคะ ไข่แน่นมาก
ตกรอบนี้น่าจะหนักเลยแหละมืดตื้อ
ใส่ไหลบัวอย่างเดียว เอาข้าวโพดมะม่วงไหลบัวไหมคะ เอาทุกอย่างเลย
ตอนนี้ทำคิวที่สิบเก้า
แล้วเอาไหลบัวอย่างเดียว จ้ะ
ตอนนี้ สิบเก้า มีคิว ประมาณหกเจ็ดคิวได้นะจ๊ะ ถ้าพร้อมจะเปียกฝนไปด้วยกัน หลบข้างในได้นะครับ
ไข่ปลา มีที่รอด้านหลังนะคะ สามารถยืนรอได้ค่ะ มีเต็นท์ด้านหลังให้ยืนรอค่ะ จ้ะเลือกเมนูแล้วมาจดได้เลยค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่ไข่แมงดาไข่ปลานะคะ จ้า สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ
จ้า
จ้า เมนูต่อไปนะคะ กับเมนูห้าไข่ค่ะ
ถ้าทำยอดต้นก็ดีนะโหคิดหนักเลยวันเนี้ย
ผักรวม ผักรวมไม่ล้านะคะ กับเมนูห้าไข่จ้า นี่ห้าไข่ก็จะมีหมึกไข่นะคะ ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาแล้วเพิ่มไข่แดงเค็มนะคะ
สำหรับ on tour ปีนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ อาจจะมีครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปกันนะครับเซ็นทรัลศาลายาเนาะ
เอาแน่ๆคือตอนนี้ครั้งหนึ่งครั้งแรกของปีนี้ ครั้งที่สองยังไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะมีแผนหรือเปล่า กับห้าไข่นะคะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูห้าไข่ค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ คิวที่เท่าไหร่ลูก อ๋อ มารอด้านหลังก็ได้ลูก อ่า คิวที่ยี่สิบเอ็ดรับของจ้ะร้อยห้าสิบบาทลูกสแกนได้เลยร้อยห้าสิบบาทลูก คิวที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง กั้งสด จะไม่มีกุ้งเอ้ยไม่มีกั้งสดพี่หนึ่งมีแต่กั้งสุกไข่ กั้งสุกไข่ ได้ไหมเอ่ยแกะแล้วค่ะ
แกะแล้ว
พร้อมทานได้นะปลาร้าไหมลูก
ต่อไปเจ๊หนึ่ง
จ้ากับเมนูปูม้าสดนะคะกั้งสุกบวกหมึกไข่บวกไข่แมงดาบวกไข่ปลาบวกแซลมอนแล้วก็กุ้งสุกค่ะ
ตอนนี้เจ๊ error อยู่ด้วยช่วงนี้ โดนฝนเยอะ ไม่ครับเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีมัน drop ๆลงไป มายี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
เอาตัวผู้ตัวเมียปู หรือเอากระเทย
จริงๆจริงๆเราพูดตัวเมียตัวเมียอาจจะมีไข่
<laughs> มันมีสามอย่างไงตัวผู้ก็คือเนื้อเน้นเนื้อถ้าตัวเมียเน้นไข่
แล้วก็เทยอ่ะ
เอาไข่เน้นไข่กระเทยเน้นทั้งไข่ทั้งเนื้อ <laughs> มีดิปูมันปูกระเทยมีมันเยอะ ใหญ่มากนี่
ใช่ใช่
วันนี้ โอ้ได้ไข่ค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าโกหกไม่ได้โกหกนะนี่
โอ้
มีไข่จริงๆนะ เพราะเราเลือกแล้วเราเลือกมา <laughs> ไข่เยอะมากดู ปูตัวใหญ่มาก
โอ้โหหนึ่งเลย
อืมฉ่ำมาก
โอ้โหดูไข่
อย่าแย่งกันนะคนละสองชิ้นนะ <laughs> มีไข่ทะลักทะเลือง แล้วก็ต่อด้วยกุ้งสุกนะคะ กั้งสุกค่ะ ปูก็ไข่กั้งก็ไข่นะคะวันนี้
ไอ้เปิ้ลปิดตรงนี้หน่อยกดสีเหลืองหน่อยปิดลบปิดรบกวนหน่อย
จ้ามีกั้งก็ไข่นะ แล้วก็หมึกไข่จ้า ไข่แน่น
ก็จะเอาไปเอาไม่เอาไปอะไรไปลองปลั๊กเลย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงปลั๊กยันอ่ะ
พักไหน
ร้อนแน่
อ๋อเดี๋ยวต้องเอาอะไรหนุนขึ้น ไข่บัวกับมะม่วงนะคะ ไข่แมงดา ไข่ปลา เปิ้ลเปิ้ลน้ำน้ำแป๊บแป๊บแป๊บ
โค้ชโค้ชช่วยหน่อยดิโค้ชช่วยพี่โอ๋หน่อยเร็ว แป๊บนึง
อ่า ก็มาต่อ
ปล่อยได้ไหม
แล้วก็มาต่อด้วยแซลมอนค่ะ ลูกค้าหลบมาทางนี้ก่อนก็ได้ลูกค่อยเบียดเบียดกันมาข้างหน้านิดนึงค่ะลูกขอบคุณค่ะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าสดนะคะบวกกุ้งสุกบวกไข่หมึกเอ้ยหมึกไข่นะคะไข่แมงดากุ้งสดไอ้กั้งสุกนะคะบวกไข่ปลาแล้วก็แซลมอนค่ะ จ้ะ อึ๊บ
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอปิดกล้องก่อนนะครับเนื่องจากฝนตกนะครับ
หมึกไข่หมึกไข่กุ้งสุกไข่แมงดาผลไม้รวมเนาะปลาร้าไหมลูก
เจ๊หนึ่งฝากปิดกล้องก่อน
เผ็ดกลางๆนะ จ้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ฝนตกแล้ว
จ้าไม่พูดไม่จาแล้วแหละร้อน พูดเลยจ้าได้ยินเสียงหนึ่งเจ้าแวว
เขาไม่ได้เรียกเจ๊หนึ่งเปล่า
ใครเรียกเอ่ย